ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชม สวนชลิตาสวนองุ่นแห่งเดียวของเมืองขอนแก่น <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดี
<laughs>
อันนี้ เอฟ ซี ไป
เอฟ ซี ก็เลยมาด้วยกัน
F F F C พากันไปปลูกบ้านสวนเลยชวนมาด้วยค่ะขออนุญาตขอขออนุญาตชวน เอฟ ซี มาด้วยค่ะที่สวนองุ่นยังเถียงกับ เอฟ ซี ว่าเธอฟังผิดไหมไม่ใช่อยู่อำเภอ
สวนองุ่นชลิตา
ปลูกที่ขอนแก่นเนี่ยนะ
เจ้าของสวนก็น่ารักอืม
ค่ะค่ะ
ป้านี่สวนองุ่น
เอฟ ซี
มาจากเชียงใหม่ค่ะมาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่
แม่น้องปลาหมึกสี่กิโลนี่ขับรถตู้มาส่ง สุดยอดเลย
โอ้
บอกว่าบีมาจากเชียงเชียงใหม่แม่น้องขับ
ก็อยากก็อยากอยากจะแบบว่ามามาเจอ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี เพื่อนก็มาจากเชียงใหม่เนาะคนเฮาถ้าแบบมาแล้วมันมีโอกาสได้เจอกันมันไม่ใช่ใกล้ๆเนาะมาจากเชียงใหม่เราก็เลยแบบว่าเออเท่าไหร่ก็ไปส่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์อาจารย์มาจากเชียงใหม่
อันนี้เป็นอาจารย์
มาจากเชียงใหม่เหมือนกันสวัสดีค่ะ
เป็นผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านองุ่น
โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตชมหน่อยนะคะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ระวังด้วยแม่น้อง
ระวังนะคะ
โอ้โห เอฟ ซี มาจากเชียงใหม่เด้อดิเด้อ
ไป อาจารย์มาจากเชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อยู่บ้านก็ปลูกอยู่หน้าบ้าน แต่มีแค่ต้นสองต้น
คนนี้นี่จะบอกว่าเก่งที่สุดในประเทศไทยก็ว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อาจารย์ชื่ออะไรคะตอน
โจครับ
ชื่ออาจารย์โจจากมหาวิทยาลัยเลยเหรอ
ไม่ถึงกับมหาลัยครับทำสวนอยู่ที่เชียงใหม่เป็นสวนองุ่นอิ่มสุขครับ
สวนองุ่นอิ่มสุข
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ถามหน่อยอยู่บ้านนี่มันใบมันเยอะ แต่ทำไมมันยังไม่มีลูก
อ่าตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือทางสวนนะคุณพงศ์ก็กำลังเตรียม
ไม่ใช่อยู่บ้านปลูก
ที่บ้านใช่ไหมครับ ต้องไปดูว่าเป็นที่อาจจะเป็นที่เป็นพันธุ์องุ่นที่ออกลูกยากไหม
อืม
หรือช่วงที่เขาอยู่ไม่อ่อนแบบเนี้ยเขายังไม่มีลูกก็ได้
แต่ลำต้นมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้
แสดงว่าต้องต้องเลี้ยงสร้างกิ่งก่อน
แต่ใบมันเยอะมาก
เลี้ยงประมาณสิบสองเดือน
กว่าแล้ว
ถ้ากว่าแล้วก็ต้องดูอย่างอื่น
ใช่ครับดูว่ากิ่งเขาเข้าสีไม่เข้าสีก็
ปลูกไว้หน้าร้านคนมาเห็นก็ชมชมว่าสวยอย่างนั้นนี้
ถ้ามีลูกขึ้นมานี่น่าดูเลย
เนาะ
มาเรียนรู้ที่ผมนะแวะมา
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมแวะมาเลย
ค่ะ ถ้าผ่านไปทางหน้าค่ายร้านภูไทยค้าข้าวแวะลงไปดูให้หน่อยนะ
แวะเข้าไปหานะครับ
ร้านภูไทยใกล้ๆโตโยต้าสาขาบ้านดอน
โอเคครับ
ติดร้านประเสริฐยนต์
อ๋อ
ค่ะ
ผมไปทานข้าวแถวนั้นประจำ
ค่ะ แถวนั้นใช่ไหมคะถ้าเห็นมีต้นองุ่นอยู่ต้นหนึ่งมันกำลังเลื้อย
ครับ
แต่ทำไมไม่เป็นผล
จะแวะเข้าไปดูนะครับ
และสามีก็เป็นคนเหนือด้วยนะ
เอ้าเหรอครับ
เป็นคนศรีสัชนาลัย
ศีสัตว์
อู้คำเมือง
ผมมาอู้นแบบพูดไม่ได้ครับ
อุ๊ย
อ่ะอันนี้ดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดอยสะเก็ดอุ้ย
มีโอกาสไปเรียนเชิญไปเที่ยวครับ
ค่ะเออถ้าผ่านไปไปแวะเด้อ
ครับผม ครับผม
ร้านภูไทยค้าข้าวตั้งพิกัดได้เลย
ครับ
จะเห็นต้นองุ่น แต่ไม่สวยแบบนี้
เดี๋ยวจะไปดูให้มันสวย
เดี๋ยวให้ครับ
<laughs> ใส่ปุ๋ยอะไรนะ
ๆโอ้ยมีมีมันมันมันหลายอย่างแล้วแต่ว่า
อยู่ในช่วงไหน
ระยะที่เราปลูกว่าเขาอายุกี่เดือน
อื ม
กี่ปี
ปีหนึ่งแล้ว แต่ลำต้นมันบางกว่านี้
อ่า มันต้องเห็นแม่อาจารย์โจ
ใช่มันต้องเห็นของไม่เห็นของ
อ่าต้องเห็น
เออมีรูปอยู่เด็
พูดลำบาก
อ่า
กๆลึกๆเออมัน
เออ
คือถ้าเห็นต้นอ่ะเราจะวิเคราะห์ว่าเราต้องทำทำอะไรกับมันบ้าง
แล้วก็เราก็ทำค้างมันก็เลื้อย มันจะผ่านอ้อมเต็มหน้าร้านแล้ว
สงสัยยังไม่เคยเด็ดใบ
เออ
ต้องเด็ดใบด้วยตัดกิ่งด้วย
อืมต้องเด็ดใบด้วย
เด็ดใบตัดกิ่งถึงตอนนั้นจะพามาดูนะเวลาเด็ดใบตัดกิ่งนะแล้วลูกมันจะออกมาเยอะแยะเลย
เอาเลย ใช่ใช่ โอ้ยไปไปถ่ายนี่ก่อนจะเอาไปลง
ครับผม
YouTube ไหม
ครับ
หวานค่ะ หวาน
อ่า
ป๊าป๊ามามาแนะนำสายพันธุ์หน่อยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อ่
ใครอยาก
ป๊า
า
มา
แนะนำหน่อย
พันธุ์นี้เป็นเป็นอนูต้าครับ
เที่ยวใครอยากมาชม
อันนี้ตำบลพัก
อยากมาซื้อ
อันนี้อนูต้า
คือไหม
อนุต้า
ตำบลอะไรตรงตำบลบึงเนียม
ใช่ครับ
แต่อยู่บ้านที่ว่าซื้อมาปลูกมันน่าจะเป็นสีเขียว
ตำบลบึงเนียมขอนแก่นมันเป็นรอยต่อระหว่าง
ต้องดูว่าเป็นพันธุ์อะไร
น่าจะเป็นสีเขียว
แนะนำเราจะเป็นต้นต้นอันนี้
ใช่ครับอันนี้นี่เป็นอันนี้จะอร่อยกว่าอันนี้เป็นเป็นราสเบอร์รี่ซันยาครับ
หวาน
ชิมบ้าง
มันจะหวานหอม
เป็นยังไงคะ
มือมือถือ
อันนี้คือสด
อืม
อันนี้กรอบ
สดจากต้น
กรอบใช่ครับคือองุ่นแต่ละสายพันธุ์น่ะเขาจะมีความแตกต่างกัน
อันนี้สดเป็น
อันนี้
ไม่เหมือนกัน
กรอบๆนะคะเนี่ย
พันพันอะไรนะคะอาจารย์
อันนี้ราสเบอร์รี่ซันยา
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ซันยา
อันนี้อันนี้ยังไม่ยังไม่เต็มกำลังนะครับ
อันนี้พันธุ์อยู่นั่นกันพันธุ์นี้หมดเลยใช่ไหม
มันมีหลายสายพันธุ์ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้ใส่
เขา
หลายสายพันธุ์
ปุ๋ยหวานปุ๋ยอะไรเลย
เป็นลูก เขาเป็นลูกหลงที่ที่ว่าช่วงที่เราเลี้ยงต้นเขาแอบมาออก
ระหว่างเลี้ยงต้นออกมาเอง
ทีนี้ก็เลยว่าจะต้องตัดเขาออก
อร่อยไหมแม่หน่องพูดน่ะกินเอากินเอา
เอาลองลองดูลองดูลองดู
กินเอากินเอาคืออร่อย
อันนี้พันธุ์นี้กรอบครับ
คุ้มแล้วฉันนั่ง
อืม
เอาลองดูลองดูอ่ามา
รถตู้มาส่งนี่คุ้มแล้ว
กรอบกรอบ
อ่าลองดูครับ
ป๊า
ลองชิมดู
ดหวานมาก
พันธุ์นี้อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
ชิมชิมเปรียบเทียบ
อร่อยมากไม่เคยกินแบบรสชาติแบบนี้
อันนี้ยังไม่ใช่หน้าของเขานะครับ
อันนี้ลูกหลงนะครับ
เลยอ่ะ
อันนี้อันนี้จะเป็นไบคานัวจะลูกนิ่มหน่อยนึง
ไม่ได้ผ่าน
ลองชิมพันธุ์นี้ดูครับ
อืม
ทะเลมาอันนี้คือความ
อันนี้อนูต้าดู
อืม
สดเพราะฉะนั้น
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งลองทานดูจะ
มาเลย ความ
อืม
รสชาติอีกแบบหนึ่ง
ปลอดภัย
อยู่นี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะเนี่ย
มันปลอดแล้ว กลิ่นกลิ่นหอมแล้วก็หวาน
บ้านสงเปือย
บ้านสงเปือย
ตำบลบึงเนียม
ไม่เคยกินองุ่นรสชาตินี้มาก่อน
บ้านสงเปือย
มีแต่อย่าแบบปืดๆของผมแล้วมีไอ้ข้าวขาวๆอ่ะเรายืนตากแดดเราไปข้างในก่อน
มีลูกศิษย์อยู่นั่นแต่ก่อนเป็นครูแต่ก่อนเป็นครูกัลยา
โอ้
มีลูกศิษย์อยู่เคยมาแต่งงานบ้านนี้ละบ้านสงเปือย
อืม
อืมแต่
เป็นเป็นครูอยู่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์
แต่ แต่เกษียณแล้วเกษียณมาสามสี่ปีแล้วเลยมาทำ
อ๋อเป็นครูโรงเรียน
YouTube
ผมศิษย์เก่าแก่นนคร
อ๋อ
ศิษย์เก่าแก่นนคร
แต่มีโรงเรียนโรงเรียนเดิมน่ะสวนสนุกนี่
<laughs> นี่สวนสวนสนุก
ตรงข้ามกับ กัลยาณวัฒน์
<laughs> ค่ะ สามีชอบทำสวน
<laughs> อ้าวลองดูครับ
สามีก็มีช่องทำสวนและค่อยก็ไปปลูกองุ่นในสวนแต่
อ่า โอ้ยบอกแกมา
แต่ที่ไม่เยอะสักวันจะมาจะมา
บอกแกมา บอกแกมาเยี่ยมเลย
สักวันจะ ช่วงที่มันออกผลจะมาทำ
หน้าหนาวนะครับ
ทำคลิปให้แล้วก็จะได้ขาย
หน้าหน้าหนาวหน้าหน้าหนาวนะครับ
ดูสวนเนี่ย มีสองสามต้น แต่อยู่หน้าร้านนะมีหนึ่งต้นกำลังเลื้อย
ครับผม หน้าหนาวจะออกลูกเยอะแยะมากมายเลย
อืมผ่านไปอย่าลืมไปแวะเด้อ
ครับผม
อย่าลืมไปแวะ แวะดูว่าทำไมมันไม่ไปไปไหนมาไหน อุ้ยเอา
เอาเยอะๆเลย
อุ้ยนี่นี่นี่เจ้าของสวนชลิตา
มาสวนองุ่นนะคะที่คุณแม่ อ่า แนะนำเลยค่ะว่าสวนเราอยู่ไหน
สวนชื่อสวนองุ่นชลิตานะคะ สวนองุ่นขอนแก่น อยู่ปากทางบ้านสงเปือยค่ะ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร อยู่ขวามือนะคะ ก็จะมาเจอป้าย ป้ายสวนองุ่นเด่น
อร่อยมากจ้า
เชิญทุกคนนะคะทุกคน
แล้ววันนี้นะคะก็มี เอฟ ซี แม่หน่องอันนี้นะคะ
จาก
อ่ามาจากเชียงใหม่เป็นเจ้าของสวนองุ่นที่เชียงใหม่แนะนำ
สวนองุ่นอิ่มสุขนะคะ
อิ่มสุขที่เชียงใหม่เชียงใหม่
ก็เลยสั่งของกับแม่นอง
สั่งปลาหมึกนะคะเนี่ย
ว่า
เอฟ ซี แม่หน่องนี่
ด้วยตัวเอง
เอาปลาหมึกมาส่งนะคะนี่อ่าสี่กิโลเลยนะนี่
ปลาหมึกสี่กิโลแล้วก็
อันนี้
ถ้าไม่มาส่งด้วยตัวเองจะไม่ซื้อ
อ่าอันนี้จอดตาในหนึ่งกิโลอันนั้นผ่า
อร่อยอร่อย
อันนี้แพรไข่นะคะ นี่ค่ะสวยๆค่ะ
กลิ่นหอม
นี่ค่ะปลาหมึกแม่นองนะคะ
สวยๆ
เอฟ ซีเชียงใหม่
ปลาหมึกตัวสวย
สั่งแล้วก็มาส่งถึงที่เลยค่ะ
อันนี้แพรไม้ไข่ค่ะ สวยๆมีแต่สวยๆ
แล้วก็มีน้ำพริกด้วยใช่ไหมคะ
มีน้ำพริกหนึ่งกิโล
นี่ของแท้
น้ำพริกแม่หน่องนะคะเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มาส่งถึงสวนองุ่นเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสเราจะเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะบุกไปเที่ยวเชียงใหม่นะ
มิตรภาพดีๆนะคะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดี ขอบพระคุณนะคะ
ต่อต่อไปแม่นองไม่มาแต่หน้าออกผลผลิตช่อง YouTube จะมาเอง คุยกับพ่อบ้านแล้ว คุยกับพ่อบ้านแล้ว
ประมาณเดือนเที่ยงเอ่อประมาณก่อนปีใหม่ช่วงปีใหม่
อืม
มาได้เลย
นั่นแหละ ก็เลยมีต้นหน้าบ้านเพื่อนเราผ่านไปจะแวะไปดูทำไมมันไม่ไปอบผล
อร่อยมากเลยองุ่นอ่ะ
หวานมาก
สแกน
ที่นี่มีประมาณเกือบสิบสายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวรอที่ออกจริงๆ
แกนจ่ายไม่
สวยมาก
หรอมาไหม
ป้า
อ่ะ
สวนนี้นะมีกี่ไร่ตรงนี้
ก็ได้พอดีจำเลขที่บัญชี
ปลูกองุ่นทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะปลูกองุ่นเป็นหลักเลย
ตรงที่โรงเรือนที่เป็นหลังคาล่ะคะ
เนี่ยค่ะอยากให้เดินไปดูแต่จะเดินไหว
ไหวไหวไหว
แม่เกรซพอดีหน่องจะมีภารกิจต่อเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเดินเพราะพอดีหน่องหน่องมีภารกิจที่ที่ที่จะไปต่อ วันนี้มีนัดหลายนัดด้วยนี่นัดจากกลุ่มแม่เกรซเราก็จะมีนัดไปต่อ
คุณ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 แม่ครับ ขอเวลาห้านาที
เพื่อนยังเพื่อนยังให้เดินไป
เป็นลูกลงมาจากจากสวนเลย
เพื่อนอยากให้เดินไปแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่ง
พาพาคุณแม่หน่องเข้าไปดูในสวนไป
ป๊าดคือหวานเนาะแล้วซื้อตลาดมันบ่หวานปานนี้อืม
คุณโจ้แก อยากจะฝากขายที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อประสานงานไป คุณโจ้จะจะติดต่อไปนะคะ
จ้ะ
ดีเอาเดี๋ยวนะคะ
อืมบ้านน่าอยู่มาก
บ้านน่าอยู่มากค่ะ
ร่มรื่น
น่าอยู่มากค่ะ
เนื้อที่หกไร่รวมทั้งตัวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
นี่ใบเสร็จ
อืม
ค่ะเดี๋ยวทางนี้เป็นคนจ่ายนะคะ
เอิดอันนี้เขาเรียกว่าต้นต้นอะไรนะ
อันนี้ต้นลิ้นจี่ค่ะลิ้นจี่พันนครหนึ่ง
อืม นครพนม
มะยงชิด
มะยงชิด
มะยงชิดค่ะ
อันนั้นก็ใช่ป้า
นี่ค่ะที่ว่าอยู่ติดกับต้นที่ยังไม่ได้ตัด
ใช่เหรอแม่
จะให้มาถ่ายรูปตรงนี้
นี่นี่นี่
อ่ะถ่ายรูปกันยืนเป็นที่ระลึกหน่อยอ่ะ ว้าสวยมาก
นี่ค่ะเข้ามาก็ได้นะคะ
โอ้
ต้นนี้ก็มีค่ะต้นนี้ก็มีลูก อันนี้คือจริงๆละเรายังไม่ได้จะเลี้ยงลูกนะคะ
แต่มันเกิดมาธรรมชาติ
ลูกเขาออกมาเราต้องตัดทิ้งค่ะ เพราะว่า
มันจะเปรี้ยวใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ มันจะทำให้ต้นมันโตช้า เพราะว่ามัวแต่ไปเลี้ยงลูกอยู่
อืม อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อนุต้า
ใช่ค่ะพันธุ์อนูต้า
ปลูกวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี หกหก
ใช่ค่ะ
อืม ปาด
ช่อใหญ่ๆทางโน้นนะคะ เดินมาค่ะเดินมาเลยค่ะ
แล้วนะคะ เห็นบ่ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม อันนี้ อันนี้เนี่ยเราเราตัดขายได้ไหมเท่านี้
ยังค่ะ เพราะว่าเขา
มาเบิ่งค่ะ
นี่ค่ะ
เอฟ ซี มาดูนี่นี่ นี่ เอฟ ซี มาดูนี่ ป๊าดพี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ องุ่นขอนแก่นไม่น่าเชื่อนะ เอฟ ซี นี่นี่ นี่นี่ ไม่น่าเชื่อเลยนี่มาดูมา
อันนั้นคนละสี อันนั้นคนละสี
นี่นี่ค่ะนี่
อืม
เอฟ ซี เบิ้งเบิ้งนี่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  นี่นี่ถ่ายเพื่อนดูหน่อยนี่นี่แล้วเราไปดูฝั่งนี้ด้วยมามา เอฟ ซี มา มา เอฟ ซี มาเบิ้งผิดผิด
ไม่น่าเชื่อว่าขอนแก่นมีองุ่นเนาะ
ไม่น่าเชื่อว่าขอนแก่นมีองุ่นนะคะ นี่ เอฟ ซี เบิ้ง ป๊าด นี่เจ้าของสวนนะคะ
และไม่ใช่น้อยๆด้วยหกไร่ด้วย
เยอะมากพื้นที่ทั้งหมดหกไร่นะคะ
อืม
แล้วก็บริเวณบ้านก็น่าอยู่มากนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว ป๊าดพี่
สะอ่อนเนาะ
สะออนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปอยู่เชียงใหม่แล้วมาเยี่ยมบ้าน
ทำคลิปอยู่ในสวนเพื่อนให้หน่อย
เป็นคนบ้านใดล่ะลูก
เป็นคนร้อยเอ็ดจ้า
โอ้เป็นคนร้อยเอ็ด
ถ่ายบริเวณสวนแล้วเดี๋ยวน้องจะบอก
เห็นแม่หน่อง
อ่ะเห็นแม่หนองด้วยดิ
นี่ผลผลผลิตจาก
แสดงว่าเป็นคนชอบชอบเกี่ยวกับแบบนี้
เนี่ยค่ะ
นี่คือเป็นบ้านสวนจริง ๆ อยู่
แต่ขออนุญาตแจ้งว่าอันนี้คือยังไม่ได้
เขายังไม่ได้ที่นะคะ
ที่เราตัดออกจากการ
นี่เจ้าของสวนคนสวย
ออกนอกฤดูไหมคะบ้านเด็กถึงเวลา
ไร่องุ่นชลิตา
อันนี้คือแบบว่า
บ้านสง
เพราะว่าเราอะตอนนี้เราต้องการบำรุงต้นเขาให้เขาสมบูรณ์เต็มที่เพื่อที่เราจะให้เขาออกลูกตอนปลายปี เราจะมาพะวงเลี้ยงลูกเขาไม่ได้ คือลูกเขาออกมาเองโดยที่เราอะยังไม่ต้องการให้เขาออก ฉะนั้นเราต้องตัดไประยะระยะเรื่อยๆ ทีนี้ตัวเนี้ย
อันนี้จะหอม
ก็คือมันยังพอเก็บไว้ได้ ตอนเนี้ยคืออีกเดือนหนึ่งเขาถึงจะสุกนะคะ แต่อันนี้คือยังไม่ถึงช่วงเก็บ อันนี้คืออีกเดือนหนึ่งค่ะ แต่ว่าเราต้องเอาเขาออกละเพราะว่า
อันนี้ คือวิธีทาน
มันจะเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องใส่น้ำแข็ง
โอ้ยดีอยู่นะ
เขาเรียกว่าการน็อกน้ำแข็ง
อืม
ยังไม่สุก
อันอันนี้กรอบ อันนี้
เขายังต้องใช้เวลาอีกเดือนนึงในการ
ถ้าเรา ซื้อองุ่นถ้าเราซื้อองุ่นสดๆจากสวน ถ้าเราอยากให้กรอบเราต้องใช้น้ำแข็งช่วย
ทีนี้ทีนี้ทีนี้อันเนี้ยคือลูกเขายังไม่ได้สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเราอะยังไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงเขา เราตั้งใจจะเลี้ยงต้นฉะนั้น
ปีที่แล้วได้ขายไหม
เราใส่ ขายค่ะปีที่แล้วห
ถ้าแบบนี้กิโลเท่าไหร่
ถ้ามันจะใหญ่ค่ะ ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ ใหญ่ประมาณนี้เลยหนูขายโลละสามร้อย
อืม
ลูกค้ามาถึงเนี่ยตัดคนละสามโลห้าโล
อืม
แบบว่าไม่ไม่
ใหญ่มากใช่ไหม
เรากังขาไม่ได้
เราเราได้ขายแล้วใช่ไหม
ติใจ หนูขายแล้วค่ะ
อืม
เราจะใช้การเปิดสวนแบบว่ามีตะกร้าแล้วมีกรรไกร
มันอาจจะแบบแพงอะ
ชอบช่อไหน
อืม
คือลูกค้าบอกว่ากินแล้วสบายใจเพราะว่ามันสมมุติว่าองุ่นที่มาจากต่างถิ่นเนาะ
ได้ขายกี่ปีแล้ว ปีแรก
หนูขายมามีดนึงแล้วค่ะ อันนี้มีดนี้ อันนี้ก็แปลงหนึ่งเนี่ยหนูก็ขายมาแล้วค่ะ
องุ่นอร่อยอร่อยจ้า
สุดยอดเลย
จากสวนเองสุดยอดมากเลยแสดงว่าเป็นคนชอบ
ไอเดียแรกที่คิดว่าจะปลูกองุ่นเนี่ยคิดคิดมาจากไหน ความคิดแวบแรกที่จะเข้ามาเนี่ย
ใช่เกษียณไงคะ ตอนนั้นอายุหกสิบทีนี้พอเกษียณมาก็กลับมาอยู่บ้านมาอยู่บ้านสวนบ้านสวนนี่สร้างมาเพราะว่าเอาไว้ไว้อยู่เกษียณ ก็เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่แล้วก็ไม่แล้วสักทีก็เลยไปซื้อองุ่นมาห้าต้นมาหลังบ้าน พอปลูกปุ๊บโอ้โหมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มันเป็นลูกใหญ่ ๆ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็เลยจริงจังละ ก็เลยไปค้นหาเพจก็ไปเจออาจารย์ อาจารย์โจ เพื่อนเป็นอาจารย์ค่ะ สอนให้เราปลูกแบบแบบเป็นเชิงธุรกิจ ตอนแรกเราปลูกแบบปลูกเล่นๆกินกันเอง แบ่งปันกัน พอมาปลูกข้างหน้าปลูกไปแปลงหนึ่งโอ้ได้มาห้าร้อยกว่าโล ค่ะ เพราะว่ามีอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็จะแนะนำ
ทางเราจะเป็นเป็นเป็นต้นแบบในการสร้างสวนองุ่นเชิงธุรกิจค่ะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ขายแบบตลาดทั่วๆไปแต่ละเราทำเชิงพาณิชย์ให้นักท่องเที่ยวทำเชิงท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
องุ่นองุ่นเนี่ยไม่ใช่ทานสดอย่างเดียวแปรรูปได้ทำเค้กได้ทำน้ำปั่นได้ทำคาเฟ่อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างในสวนขายได้หมด
ใช่ค่ะ
ถ้ามันเยอะๆเราทำแบบมาทานบุฟเฟ่ต์เลยเนาะ
ใช่ค่ะพอพอเราทำด้วยว่าจริงๆเราเรามีพื้นที่ด้วย ตรงเนี้ยเดี๋ยวพอถึงแต่ละห้าเดือนหกเดือนต้องมาตัดหญ้าต้องมาทำโน่น
ต้องเป็นองุ่น
ทำนี่ ค่ะ มาทำโน่นทำนี่ซึ่งแบบมัน
มันหกสิบไร่
เหรอคะ
บ้านสวนแม่หน่องอ่ะ
มาทำ
ที่จริงอยากไปเที่ยวบ้านแม่หน่องแต่ว่าเวลามันไม่พอ
ค่ะก็เลยว่าตอนเนี้ยคือ
ต้อง เราต้องมาที่นี่เดือนละ
มาปลูกตอนนี้ก็คือ
หนึ่งครั้งค่ะมา consult ที่
ที่ว่าจะทำคาเฟ่เพราะว่าจะให้ลูกค้าเอาไว้สำหรับมาถึงแล้วก็จะได้นั่งเล่นนั่งพักนั่ง
ทานองุ่น
บรรยากาศใช่ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ
ถ้าถ้าอย่างนี้ยมันยังไม่สุกดีอ่ะเอาไปตำเอาไปยำได้นะคะแม่หน่อง
ใช่ใช่
เอาไปยำใส่พริกป่นใส่อะไรมันก็จะ
อันนี้เปรี้ยวมากไหมคุณ
บ้านเราเพราะว่าหน่องจะมีมีเวลา
ถ่ายรูปรวมก่อนไปก่อน
ถ่ายรูปรวมให้เพื่อน
ถ่ายตรงหน้าป้ายนะ